สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อแม่หนิงนะคะ เป็นผู้ปกครองของน้องแพรไหมน้องแพรวา ซึ่งตอนนี้น้องเรียนโรงเรียนใบบุญลำพูน ในระดับชั้นป .6/3 ค่ะ เนื่องจากคุณพ่อเป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนมาก่อน คุณแม่จึงมั่นใจและเลือกโรงเรียนใบบุญลำพูนให้กับน้องๆได้รับการศึกษาค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นไปทางด้านวิชาการ ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญที่จะใช้ในการเรียนต่อในระดับชั้นที่สูงขึ้น จากเมื่อก่อนน้องก็เป็นคนขี้อาย ไม่ค่อยกล้าแสดงออก พอได้เข้าชุมนุมนาฏศิลป์ ได้ทำกิจกรรมต่างๆกับพี่ๆน้องๆในกลุ่ม ก็ทำให้น้องมีความกล้าแสดงออก และมีวินัยมากขึ้น คุณครูในโรงเรียนดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิด สามารถเข้าถึงเด็กได้ รวมถึงการแก้ไขปัญหา หรือแก้ไขจุดบกพร่องของเด็กๆในการเรียนได้ดีค่ะ การเลือกโรงเรียนก็จะมองโรงเรียนเปรียบเสมือนบ้านหลังที่สองที่มีคุณครูเหมือนพ่อแม่ คอยแนะนำสิ่งที่ถูกต้องให้กับเด็กๆ ที่สำคัญเด็กๆต้องมีความสุขในการเรียนด้วยค่ะ